ไปโรงพยาบาลสุรินทร์ได้
ก็เบิ่ง
ใจกัน
ถ้ามัน
แน่บ้านจ่าบ้านอะแล้วเนี่ยบ้าหรอ
แต่เมื่อคืนนี่ก่อนแต่มันกินแล้วว่านั่น
โอ้เบิ่งดูกันนี่นะให้มันฟื้นโตให้มันจังไดก่อน โยนนั่นอันนี้โอ้มันกิน
ไปเราครับอ่าครับ
มันกินแป๊บนึงมันกินอยู่พุ่นมันกินไข่เลยกินได้สองคำไข่เลย
อ่า
กินไข่เลยมันบ่แม่นว่าโยนหลาย แล้วแท็กซี่มันคือบอกว่าข้าวกินปลานั่น มันตามกันหมด
เอาน้ำมันกินน้ำมันกินน้ำนี่ยังน้ำนั่นบ่
น้ำนั่นมันวิ่งชัดจำวัดมันบ่กินเลยมันบ่กินบ่ขึ้นซ้ำ
บ่หมายถึงว่ามันกินน้ำเหมือนน้ำสาน่ะบ่
ครับ มันกินน้ำสามันกิน แต่กินใส่ยางมันเคยกินสำเร็จ
อาเจเนี่ยเกิดที่กูเก่าที่ไหน
สายยางมันกินดอกมันกินน้ำมือนี่
นั่นแหละมันกินใส่ยางมันออกสารอ่ะ น้ำกินสำนึกกินสองคำมันพอเลยอยู่วัดน่ะกินน้ำ เดี๋ยวนี้ไหน แต่มันกินน้ำสามันกินคืออยู่
บ่นี่เอาสายยางหนึ่งของเขาออกแห้งอยู่ให้มันกินน้ำมือนี่ พอมันเคยกินน้ำ
ไอ้พี่น้อยเอามาไหม มันแต่มันเกี่ยวกับน้ำกับสาร เกี่ยวกับสัตว์ถ้ามันกินนอกจากเราที่เราลูก
มันบ่ทันค่ายยังไงเดี๋ยวนี้แต่ห้อย
กันแน่ไงอ่าแล้วกัน
เอาตักตักตักของตัก
ไปกันจนกันแน่ครับอาจจะต้อง
พ่อ น้ำทุกใครออก น้ำทุกใครออก
อันนี้ก็ไม่รู้จะลงนะแต่พวกที่ ไอ้อารักเอียนเจ๊แบบนั้น ที่อาโปร อาโปรอะไรอยู่ โปรอีโล อาน้อยหน่อย
ชายน้อย
ชายน้อย แอร์แมคโครเยอะก็ ยางตอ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 ไป
มันล้มจ้ะมัน
ล้มดู
อยู่นี่นางยังไม่คายนะ <laughs> นางคิดถึงลูกบ่
บอกอะไรคิดถึงลูกว่าคิดถึงบ้านยังนอนบ้าน
กลับไปตัด
เพราะว่าไปอยู่พุ่นอยู่กับลูกมันยังค่ายเนาะข้าวเดียวค่ายข้าวเดียวค่ายเนาะ
ทางคือมันปลาตอนคืนว่าจะได้เจอ
อย่างนี้มันเคยบ่เคยมาข้างนอกเลย
มันมวนหรือว่าจะได้ที่พูดได้ที่พูดครับ เราเบิ่งอาการเอาเหรอพูดเบิ่งแล้วพูดมามันบอก
ก็เป็นประกำเลย เจ็ด
ไอ้นี่นะว่าเรื่องแบบนี้ เนี่ยต่อยอาจารย์ขัดตัวเยอะเนี่ยคือ
มันค่ายไงเดี๋ยวนี้
หยุดมัน แล้วการมูนักแน่ นี่แม่กว่ามาพี่ กว่าสาลืม
ที่แต่ท่านอาเจียอีกก็แน่งกดมันแน่ก็อาแล้วไง
ไอ้แบบนี้
ไอ้เกิดจงหมอทีนี้ เข้าใจ
นั่นแหละถึงเอามาดูไว้ให้ดูไงว่าให้เขาได้ดูอันเพลงเน่าละ
หรือก็นอนจะเมฆว่าตีนอนจะเมฆว่าปืนไปว่ามาเปลี่ยนตรงอะง่ายจะไป
แล้วตอนแรกที่ป้ายที่ตะกอน
ทาโกเนไอ
ที่ป้ายจ้าแล้วเจียงไอ้ที่พุทธแล้วก็จ่ายที่ตะกอนอยู่แล้ว แต่รู้เรื่องอะไรก็ได้
มันบ่ท่านนี่อยู่นี่บ่ท่านค่าจัง
คนยานปีน่ะ
อาเจียบเครื่องบิดกูเก่า
ไอ้แบบนี้
ประหารตา
เสียมันไป
แล้วอย่าลืมว่าไปปลูกต้นกินไม้ไผ่ มันกินจะได้ผมปลูกอ่ะเรือออกไปมันก็โยกอยู่นั่นแหล้ว มันบ่กิน มันอยู่ตัวเดียว
เออเขาได้มาหาลูกหาเต่าเขา
เบิ้งมันอยู่สิมันก็มีคนกับหูแล้วเบิ้งว่า แต่เวลาลูกอยู่กับมันมันก็มีความสุขอยู่เวลาออกแล้วมันทรมานมันแล้ว ลูกมันจะเป็นยังแล้วลูกสร้างหน่อย
ไอลื่นว่ะฮะ
สร้างหน่อยมันก็แบบง่าย
ไอ้ลืมกว่าจริงเนี่ยไอ้เคยบิดเกลาไอ้ยักษ์บิดกูเอง
ตัวใหญ่แล้ว การต้องคิดถึงแม่เนาะคนเป็นแม่เนาะ
ยังไม่คายเลยนะ
จริงกับคนผิด
เออเขาคิดถึงยาไลหรือเปล่า
เออใช่
เขาอยากมาอยู่กับยาไลนะ
เคยได้กินดิ
นั่นอะไรก็คิดถึงเขานะ
นี่เขายังไม่คายเลยได้หนีเนาะไอผิดปกไอแปลกว่ะ
ไปหาเขาไม่เคยเจอจ้า
เดี๋ยวขาดใจอีกแน่ อาแล้วแม่ตา
ว่าผมเบิ่งแล้วมันหลายมือแล้วมันบ่คือมันบ่ถูกตาผมนะ
แล้วทำไมเธอไม่พูดตั้งแต่โดน
โดนๆอย่างนี้ก็ผมบอกแล้วมันผอมผมก็บอกมันผอม
บ่มันเข้าไปเบิ่งมันก็กินอยู่มันก็กิน
มันกินดูมันกินบ่เต็มนั่นมันดอกมันคาย
โอ้ยอยากจะคายแล้วลูกท่านไหนคายลูกได้กลับไปอยู่ที่เดิมนะคาย
เข้าไอ้อยู่หลังสุสานสร้าง หญ้าโคตรโตกองไว้
กินบ้าง
เข้าไปโยนให้มันก็กินแม่
เออนั่นแหละกินแล้วลูกหนูไม่ต้องคาย
มันกินอยู่ก็แป๊บเดียวเท่านั้นแหละเวลา
เอ๊ะธรรมดานี่มันยำบ่ฮอดชมเทือกไข่ออกมาเลย
อ๋อ
เนาะใช่
เอ๊ะขณะ
ทีนี้มัน
ที่ผมมาใส่นั่น
คาย
ที่ผมมาใส่นั่นกล้วยนะ
เดี๋ยวอยู่เรื่องก่อนดิ
ไข่ได้ยังได้กล้วย
กินไหมคะ
เหลือมุนละ
ที่มันใส่นี่มันไข่กล้วยน้ำหนาที่สำคัญนะผม
ก็ยังสงสัยอยู่สอนเพชรมันว่าไล่กินกล้วยมันจะคายกันนะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะไปดึงหางแมมึงเด้อ
FC 500 กินกล้วย
ของยายนั่นแหละสอนเพชรโอ้ยนั่นบุญเหลือ
แล้วมันกินกล้วยเยอะไหมพะนะ
หางยายนั่นน่ะ
กินกล้วยยังมันกำลังกินไม่กินมันนั่น
โอ้ยวันนั้นก็เยอะอยู่ได้เนาะ
เยอะอยู่แต่มันคายออกมานะ
แต่มัน กินไม่เต็มท้องมัน
แต่มันไข่
ตักเลยไหม
เลือดเนี่ย
เอาตัก
เอาว่ากล้วยไข่ใบไผ่มันเคยไข่บ่แต่ก่อนนะใบไผ่นะ อันนี้มันไข่เนาะ
โอ้ยโอ้ยลงกันนะ มันคือเซ่เซ่ยัง
ป้า
มันไม่มีแรง
โอ้ยฉันไม่เป็นไร
นั่น
ป้าป้า
รีบกินน้ำเหรอ
ป้าเรือป้า
แกนมัว
ป้าป้านะ
อะล่องอะล่อง
มาแกมา มาดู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  ไหม ขอไหมนู่น
ถ้ามันไม่มีฟันมันจะเคี้ยวละเอียดอยู่
นั่นแหละถึงอยากรู้สาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไรนะจ๊ะเราก็ไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงนะ
ตอนแรกผมว่ามันกินคนลูก เอาลูกมารอบโรงมันเปลี่ยนเลย แปลกเลย ลูกน้ำไม่ได้มันอยากกินน้ำแค่ยาก หันมาทางทีเลย เมื่อกี้ผมได้โยกมันมาผมมีน้ำตามฉากไหม
อะไร
มันก็หุ่นฉางบางทีมันก็บริโอ้ลอยมือมันนะ
ไม่ใช่มันมีอะไรหมอเข้าไปดูอ่ะ
มัน
เข้าไปดู
ต่างมันยังมามันโผล่มาได้แล้วมันดมกินกินรถมันก็จำ
แต่
แต่คิดว่าจะเอาเบอร์โทร
ยกไปยกมือ
มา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 ตามมา
ยกไป ยกทุ่ม
อันนั้นมันเป็นยังอีก
นะห่วงก่อนเนาะ
ไอ้เก่งมันยากกันดินี่ทีมันเยอะก็บอกว่า
ไอ้หมอ
ไอ้งอยน่ะนั่งไอ้งอย
แกความแกคอไปนี่แกคอหรอ
แกไอ้ควายลอง
มามานี่มานี่มาเอ๊ะ
ปิดด้วยสิ สมมติพวกเราก็
ก็มาเลย
น่ากลัวด้วย มีอะไรน่ากลัว
เอาแต่ว่าเมื่อกี้กินหัวตะไคร้หัวหน่อยหนึ่ง
อะไรน่ากลัว
ล่าสุดเพชรก็บอกว่ากินอ้อยไข่โอ้กินกล้วยไข่มันโมเมนต์ปกติแล้วได้ต่างกินกล้วยไข่เนาะ ต่างมันผิดปกติแล้ว
แกตัวนี้ตัวทุก
นึกกับมองเนี่ย
คิดถึงบ้านบ่
ปกติมันนี่นอนอยู่สูงเด่น
มัวทำเรื่องอะไรทำได้หรือไม่
ตั้งแต่มีลูกนี่แหละ ลูกเรามันอยู่ผอมจอยอยู่
ไป
ตอนนี้ไป
ผิดปกติเนาะ เราจ่าเราพี่เลย โอ้ย ไอ้สัตว์พี่
ดึงหางบ่ ดึงหางแม่บ่
นี่มันหางดูมันเป็นยังไงบ้าง
ไอ้ช่วงเมื่อจะไป Salangam ด้วย
บ่มีหยังข้างใน กลุ่ม
อ่ะก็มือไงเนี่ยกระเบือไปสักคนเนี่ยกระเบือไปคลองเอาเทื่อเลย
เอาจริงฮะแต่คันประกอบกู
บ้ามันกระดิ่งโง่เลยเนาะ ไอ้ที่หน้าเคยคลองไอ้คลองแต่พี่เคยบอกเกี่ยวกับซอยนะ เนี่ยคุณดูมือดงกันมอเรือกันมอแก่ไหนแต่แม่ดูแต่ดูแต่ที่แม่หันกวาดเอากระปูซอยป๊อก
อาจอยก็ปูดเหมือนกันนะอาจอย
ช่วยกองสว่างอัพเลย
จอยก็ดึงหางแม่เหมือนกัน
โอ้ย เอา เฮ้ย เอา
จังหวะที่พวกเราตกกินตอนนั้น
เอ๊ะโดนหน่อย เอา
ถามเรื่องอ้อยอีกว่าอ้อย โอ้โรงงานหรืออ้อยเฮาปลูก
โบขนาดอ้อย นี่นะเห็ดปัดนี่กินคายคักขนาดนักนั่น อันใดที่มันเคี้ยวง่ายๆมีแต่น้ำเนี่ยมันคายปุ๊บมันเฝ้าค่ายเลย สำคัญเนี่ย มันเฝ้าค่ายมันเฝ้า มันจักมันเฝ้าจากไหนผมก็บ่ฮู้
เอาไว้นี่แหละจะได้หลายคนจะได้ช่วยดูเนาะว่ามันคายยังไงล่ะ
ป่าถ้ามันอยู่นี่ถ้าแสดงว่ามันไม่ค่อยคายก็แสดงว่ามันเกี่ยวกับลูกมันด้วย
คิดถึงลูกเออ ถ้าไม่ค่อยคาย
ถ้ามันคายเหมือนเก่าก็แสดงว่ามันเกี่ยวกับฟันแค่นั้นเองแล้วก็วิเคราะห์ดูง่ายไหมเนี่ย
ว่าเข้าไปช่วง การบางทีมันก็ไม่อยากกินข้าวกินน้ำมัน กันเลยนะ
ถ้ามัน กินแล้วมันบ่คายก็แสดงว่ามันกินกับ ลูกแล้วมันกินพอลูก แม่นบ่ล่ะ ฮะ
เย็ด
นี่ยัง
น้ำเย็น
น้ำกินนี่ยังกับบักบุญเหลือเหยียบขวดน้ำเอาเสือพามได้กองหุ่นหมดเหรอ
แม่นบอก
เฮ้ย โอ้ถ้าเป็นผมฉีกหมดเลยแล้วเนี่ย
นี่กี่อาจจะแก้เรากี่ครั้ง
นะ
อากี่กงรถกี่
มันไหมล่ะรถที่มีบักบุญเหลือตีนถีบรถแบบยู่เต้นทุกหุ่นมันบ่ตื่นเลยนะ